สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวโปรแกรม JOMMARN Schematic นะครับ เป็นโปรแกรมชี้จุดเสียนะครับ โปรแกรมตัวนี้ดีอย่างไรนะครับ เราไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวนะเราไม่ต้องงงอยู่คนเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีจุดเสียให้ท่านนะดูนะในตัวโปรแกรม แล้วก็รวมทั้งแนวทางโปรแกรมต่างๆเกี่ยวกับงานซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ จับรวมกันให้อัดแน่นในอยู่โปรแกรมเดียวนะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้เรากดเช็คอัปเดตนะฮะข้อดีของโปรแกรมตัวนี้ก็คือ เวลามีเวอร์ชันใหม่เขาจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เวลามีรายการอัปเดตเขาก็จะมีตรงนี้นะครับบอก แล้วก็ตัวโปรแกรมสามารถที่จะย่อหดได้นะครับ ย่อหดได้ไม่เสียรูปทรง อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีรายการบอกว่า add วันนี้ add อะไรไปบ้างนะครับ ก็อัปเดตตลอดครับ อย่างเช่นตัวนี้มีวิดีโอการใช้งานโปรแกรม iDevice Panic Lock นะครับ ก็จะมี สามารถดูวิดีโอจากตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นลิงก์นะครับ คลิกดูเปิด ตัววิดีโอจากโปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี หัวข้อหลักๆนะครับเป็น Hardware Phone Hardware Solution ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเสียนะชี้จุดเสียนะครับ จุด ที่เราต้องเช็คนะครับ เช่นตัวนี้นะครับก็ ผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เราก็จะมีอัพให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะตัวนี้ก็ยังอัพไม่หมดนะครับ มีอันแน่นแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้ก็อย่างเช่นตัวนี้จะเป็น block diagram นะเราก็สามารถดูได้จากตัวนี้เลย ก็คือเรา scope ให้ท่านเองนะครับว่า มันควรจะเป็นอย่างไรนะครับ การทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่างจากวงจร schematic ทั่วไปนะคือตัวนั้นก็คือมันเป็นวงจรของ schematic อยู่แล้วนะของต่างประเทศนะ แต่ของเราเป็นการ scope โปรแกรมให้แคบลงเพื่อจะ ชี้จุดเสีย เวลาเจองานครับเราจะได้แบบ ทำตามได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งไล่วงจรใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเช่นตัวนี้ซัมซุง ลำโพงไม่มีเสียง เช็คอะไรบ้างนะเขาก็จะบอกจุดออกมาเลยแบบนี้นะครับ บอกจุดมาเลย แล้วก็ตัวโปรแกรมสามารถซูมแล้วก็ขยายได้นะครับ แบบนี้ ก็มีหลายรุ่นนะฮะก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็น ในส่วนของหัวข้อหลักของซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ แบบนี้สามารถเปิดผ่านตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ อัพให้เรื่อยๆนะก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ sync ไฟล์ผ่านเซิร์ฟเวอร์ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ iDevice Panic นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้เช็คจุดเสียของเครื่อง iPhone ที่ restart เองนะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถเปิดโปรแกรมแล้วก็ มีวิธีใช้งานนะครับ มีวิดีโอการใช้งานให้ด้วยนะครับ ก็คือหัวข้อนี้เป็นตัว ที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เขาจะ sync ไฟล์ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็มาเปิดให้เราอีกทีหนึ่งนะครับผม เขาจะไม่เก็บไฟล์ไว้ที่ตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็เลยมีขนาดที่เล็กนะครับ ไม่ได้ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็วิดีโอการใช้งานของโปรแกรมต่างๆ ก็จะมีให้เรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ วิธีการใช้งานของโปรแกรม iPanic iDevice Panic นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
แล้วก็จะมี วิดีโอให้เรากดดูนะครับ ตามนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีแนวทางเขาก็จะมีข้างล่างให้เราดูด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็น อย่างเช่นตัวนี้นะครับ วิธีปลดล็อก iCloud Open Menu นะครับ FMI Off นะครับ แล้วก็มีตัวโปรแกรมให้ด้วยนะครับ ตัวโปรแกรมสามารถเปิดแล้วก็ซิงค์จากตรงนี้ได้เลย มีแนวทางนะครับ มีแนวทางเป็น หัวข้อต่างๆ ให้อย่างละเอียดนะครับ อย่างละเอียดเลย สามารถทำตามได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปค้นหานะครับ อยู่ในโปรแกรมเดียวจบ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ ซอฟต์แวร์ของ Android ก็จะมีพวกนี้ สามารถเปิดจากตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ Pandora 2 พวกนี้เราไม่ต้องเป็นต้องไปหาดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถที่จะ เรียกไฟล์ได้จากตัว Windows ได้ตรงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนไม่มีเขาก็จะไป detect นะครับว่าไม่มีให้ทำการติดตั้ง แล้วก็จะมีลิงก์ให้ติดตั้งด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะหลักๆผมจะไล่หลักๆนะครับ พวกงานซอฟต์แวร์ต่างๆ เช่นตัวนี้ การปลดล็อก Samsung Finance อย่างเงี้ย Samsung MDM นะฮะก็สามารถมีวิดีโอให้ดูนะครับ ตรงนี้ ใช้โปรแกรมอะไรแล้วก็วิธีปลดล็อกยังไงนะครับโดยละเอียดนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็น Board Training Repair Android นะครับ ตัวนี้ Board Training Repair Android ก็จะพยายามรวบรวมให้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะกดเข้าไปดูนะครับว่าการทำงานของเครื่องอย่างเช่นระบบจ่ายไฟใน บอร์ด Android มันต้องมีไฟอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็อธิบายอย่างละเอียดนะชื่อไฟล์ต่างๆ หน้าที่ของไฟล์ต่างๆนะครับ ก็คือทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวอย่างอาการเปิดไม่ติดอย่างเช่นอย่างนี้ก็จะมีให้นะครับว่าให้เราศึกษานะครับ เป็น กรณีที่เราอยากศึกษาเพื่อ จะง่ายในการตรวจเช็คนะครับผม นี่ก็จะเป็น Training Repair iPhone ทีนี้ก็จะมันคล้ายๆกันนะครับ ระบบจ่ายไฟใน iPhone มีอะไรบ้างนะครับ มีไฟอะไรบ้าง แล้วก็ ยกตัวอย่างนะครับ เครื่องช็อตก่อน on ประมาณนี้ก็แล้วก็ตัวข้อความที่อยู่ในตัวโปรแกรมสามารถสไลด์ให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็กดเมาส์ค้างแล้วก็สามารถที่ใช้ลูกกลิ้งในการขยายตัวหนังสือได้นะครับ ค่อนข้างจะสะดวกสบายครับผม ต่อไปก็จะเป็นพวกเทียบ USB เทียบจอนะครับ เทียบก้นชาร์จนะครับ ก็จะมีรวบรวมให้เรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Computer Software Solution นะตัวนี้ สอนการลง Windows นะครับนี่เป็นวิดีโอเลย แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับโปรแกรมตัว JOMMARN Schematic นะสัญชาติไทยนะครับอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับผม ตัวนี้ คุ้มอย่างแน่นอนครับแพ็กเกจแล้วก็รายการแพ็กเกจต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะไว้ให้ใต้ลิงก์นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมา
โอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ